กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับนะ วันนี้ผมจะมาสอนการหาละติจูดลองติจูดแบบง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องมีแอปนะครับนะ ครับก่อนอื่นให้เพื่อนๆเข้าหน้าเว็บธรรมดาเลยนะครับ พิมพ์ว่า Google Map นะครับ จากนั้น ก็ให้เพื่อนๆเลือกตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยจะเป็นร้านตัดเย็บใช่ไหมครับ ผมก็จะพิมพ์ซอยที่ผมอยู่ก่อนนะครับ เป็นซอยก้าวหน้าแยก2นะครับ ซึ่งเป็นร้านตัดเย็บ นะครับ เราก็กดให้เพื่อนๆกดค้างนะครับ ย้ำว่ากดหน้าจอค้างไว้นะครับ มันก็จะขึ้นตรงด้านบนเพื่อนๆเห็นไหมครับ แต่ ที่ปัญหาที่ผมเจอบางทีถ้าเราไปกดโดน ตำแหน่งของที่ตั้งพอดีมันจะขึ้นชื่อร้านเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนไปตำแหน่งบริเวณใกล้ๆนะครับ ก็จะพบกับตำแหน่งละติจูดลองติจูดนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับนะ ผมก็จะเลื่อนมาด้านหน้าเห็นไหมครับ ตรงหมุดแดงๆนะครับ ลองตำแหน่งอื่นบ้างนะครับนะ นี่ถ้าเป็นร้านขนมจีนนะครับ มันจะไม่เจอนะครับ ให้เพื่อนๆไปกดที่กดค้างนะครับ ย้ำว่ากดค้างริมถนนบ้างนั่น ใกล้ๆร้านบ้างนะครับนะ เอาที่มันใกล้เคียงนะครับนะ ที่ว่างๆก็จะได้นะครับนะ